สวัสดีค่ะ ในที่สุด ไวๆก็ ห่อเสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ได้ขนมเทียนมาแล้วนะคะ เราทำไส้มะพร้าวนะคะ วันนี้ นะคะ ก็จะ แป้งหนึ่งกิโลนะคะ ก็จะได้ห่อไปเริ่มเลยนะคะ เพราะจะรู้สึกว่า พอใกล้จะบดแล้วมันเริ่มห่อใหญ่ห่อใหญ่ขึ้นเนาะ <laughs> เนี่ยส่วนข้าวต้มก็เย็นแล้วนะคะ พอที่จะเก็บเรียงได้แล้วเนาะ เตรียมพรุ่งนี้นะคะ เช้านะคะ อ่าเช้าก็ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนสายๆเนี่ยก็จะเป็นอ่าเอาไปเส้นนะคะ ส่วนวิธีเส้นเนี้ยถ้าอ่า ไม่ละเมิด กฎของหมู่บ้านหรือชุมชนนะคะ ไวๆก็จะนำมาเสนอ ให้ชมนะคะ อ่าว่าพิธีทางนี้เขาจะเหมือนทางบ้านเพื่อนๆไหม คอยรับชมนะคะ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายคลิปได้นะคะ ไวๆก็จะ อ่าถ่ายมาให้ชมนะคะ ว่าประเพณีแต่ละประเพณีมันจะเหมือนกันไหม นะคะ คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไวๆก็ได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจชมคลิปให้ไวๆนะ ไวๆกราบขอบพระคุณนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ไวๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจะได้มีแรง ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม